สวัสดีค่ะคุณฟังมาติดตามรับฟังข่าวจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลร่วมพิธีตักบาตรพิธีสวดพระพุทธมนต์พิธีวางพวงมาลาพร้อมกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้พร้อมด้วยจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และกำลังพลจิตอาสาของหน่วยร่วมกับส่วนราชการและประชาชนในแต่ละพื้นที่จัดกิจกรรมจิตอาสามีการปล่อยพันธุ์ปลาปลูกหญ้าแฝกและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ร่วมทำความสะอาดศาสนสถานวัดมัสยิดในพื้นที่รับผิดชอบเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จบข่าวสริปะมลีอ่าน